只此今生就这样已足够。
ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบหก การต่อสู้ของสองคน การศึกของสองแคว้น ห้า เทือกเขาที่ตัดผ่านสี่อี เหมือนกระบี่ยักษ์แบ่งผืนแผ่นดินตะวันตกเป็นสองส่วน ได้รับการขนานนามว่าบรรพตแห่งหมื่นบรรพชน เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสำคัญในใต้ลา บริเวณช่องระหว่างภูเขาที่สูงชันอันตราย ขบวนพ่อค้าเดินทางอย่างยากลำบาก เสียงกระดิ่งผูกคออูฐดังแว่วให้ได้ยินเป็นระยะ ขบวนพ่อค้าสวมชุดอย่างชาวหู สวมรองเท้าหนังทนทาน ในขบวนมีสตรีสวมหมวกปิดคลุมใบหน้า รูปร่างสูงใหญ่แข็งแรง เล่าขานกันในจงหยวนว่า สีอี้ใช้การสตรีต่างบุรุษ ใช้การบุรุษต่างสัตว์เลี้ยง ขบวนพ่อค้าจากทางใต้ขึ้นไปทางเหนือกลุ่มนี้ ไม่ว่าหญิงหรือชายต่างพกดาบโค้ง บุรุษกำยำแข็งแรงยังแขวนถุงเกราะไว้ที่บริเวณโหนกหลังของอูฐ ด้านในบรรจุเกราะที่ถักจากสายโซ่ หากเผชิญหน้ากับโจรอาชาก็สวมเกราะออกสู้ ใช้อูฐต่างหมา ขบวนอูฐของพ่อค้าพลันแตกตื่น พอเสียงดังกึกก้องดังอัศนีบาทกลางพระสุธาดังยาวเป็นพรวนแว่วมาจากที่ไกล ขบวนหยุดชะงักฉับพลัน ทุกคนสีหน้าเปลี่ยนผัน เข้าใจผิดว่า ประสบกับโจรอาชากลุ่มใหญ่กรูเข้ามาปล้นชิงแล้ว ทั้งห้าสิบกว่าคนต่างชักดาบออก บุรุษกำยำรีบล้วงชุดเกราะจากถุงเกราะมาสวม แต่อันที่จริงไม่ว่าผู้ใดต่างกระจ่างแจ้ง หากเจอโจรอาชาที่สร้างสถานการณ์ใหญ่โตได้ถึงขนาดนี้ ด้วยกำลังรบอันน่าสังเวชของพวกตน ก็คงหนีไม่พ้นหลายคนต้องเสียชีวิตให้ฝ่ายตรงกันข้าม ขณะที่อูฐยังไม่ทันจัดขบวน ก็มีคนตาดี เงยหน้าเห็นเหตุการณ์อันน่าสะพรึง เงาร่างสายหนึ่งห่อตะบึงเลียบมาตามหน้าผา ก่อนโฉบร่อนลงพื้นอย่างรวดเร็วเหมือนนกอินทรีไล่ล่าอาหาร สองขาแตะพื้นแล้วยังย่ำมาเบื้องหน้าเจ็ดแปดเก้าตามความเคยชิน มาหยุดห่างไม่เกินสิบเก้าจากตรงหน้าของทุกคน ทุกคนในขบวนพ่อค้าต่างตกตะลึงตาค้าง บางคนกลืนน้ำลายเอือก เห็นเพียงผู้ที่ร่อนลงจากฟ้า มีรูปร่างหน้าตาแตกต่างจากคนสี่อี เป็นบุรุษหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาและสะอาดสะอ้านอย่างยิ่ง บุรุษหนุ่มผู้นั้นสะพายกระบี่ยาวในฝักขาว ที่วางเอวแขวนดาบเล่มหนึ่ง ริมฝีปากแห้งผาก เขาสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ แล้วก็ยกแขนขึ้นทำท่ากระดกน้ำ จากนั้นใช้ภาษาที่ใช้กันทั่วไปในซีอี้ถามว่า มีน้ำหรือไม่ ขบวนอูฐเงียบกริบ ไม่รู้จะทำอย่างไรดี สตรีสวมหมวกปิดคลุมหน้า ปลดถุงหนังแกะที่ยังเหลือน้ำเล็กน้อยโดยไม่ลังเล โยนสูงไปให้บุรุษที่ดูเหมือนภูตประหลาดกลางภูเขา บุรุษสะพายกระบี่พกดาบเอ่ยขอบคุณ จากนั้นฝีเท้าเร็วเฉล็บออก รับถุงน้ำกลางอากาศแล้วก็หันไปมองด้านหลังปราดหนึ่ง ก่อนยิ้มให้ ย่ำกลางหาว ท่าร่างพลิกหมุน ปะทะชนผนังผาและค้อมเอวเล็กน้อย อาศัยแรงดีดตัวออก เหินชายคาเดินผนังต่อไปเหมือนตอนขามา ระหว่างห่อตะบึง ก็ยกถุงน้ำขึ้นดื่มอึกใหญ่ หลังจากดื่มสิ้นแล้วก็โยนทิ้งไปด้านหลัง มาร่วงตกเหนือศีรษะของสตรีสวมหมวกปิดหน้าพอดี ขณะที่นางยกมือขึ้นดับ กระแสลมพันก่อตัวที่เบื้องหน้าอีกครั้ง คนผู้หนึ่งร่วงตกจากฟ้า ดังอุกกาบาตพุ่งชนผิวโลก ลมรุนแรงพัดกลูต้องนาอูฐทุกตัวต่างเซถอยหลังไปหลายก้าว สตรีนางนั้นรับถุงน้ำพลาด ถุงน้ำร่วงตกไปบนพื้นทราย ไม่รอให้ทุกคนเห็นใบหน้าชัดเจน คนผู้นั้นก็แตะพื้นทะยานตัวพุ่งวาบจากไป หลายปีต่อมา ก็เกิดตำนานเซียนหยิบยืมน้ำแพร่สะพัดไปทั่วสี่อี หลายร้อยลี้ทางใต้ของเทือกเขา ใกล้เย็นย่ำสนธยา กลุ่มอิทธิพลที่วางอำนาจบาตรใหญ่ในซีอี้มาหลายปี สองกลุ่มต่อสู้กันครั้งใหญ่ เพื่อสตรีนางหนึ่งผู้เลื่องชื่อขจรไกลด้วยความงาม เล่าหรือว่าทั้งสองฝ่ายมีม้าศึกทั้งสิ้น สองพัน กว่าตัว เปิดศึกกันที่ริมทะเลสาบมรกตของซีอี เล่าหรือว่าฝ่ายที่ตกเป็นเบี้ยล่าง หลังจากได้ยินชื่อเสียงของฟานอ๋องแห่งเปยเหลียงแล้ว ก็คิดใช้สตรีเลอโฉมนางนี้ แลกเปลี่ยนกับเกาะเหล็กสามร้อยตัว และธนูหน้าไม้พันชุดจากทัพอาชาเหล็ก เพื่อประกาศความเป็นใหญ่ทางใต้ของซีอี พลอาชาเจ็ดร้อยนายระดมกำลังออกซิน เพื่อคุ้มกันส่งสตรีนางนั้นไปเปยเหลียง จากนั้นก็ถูกดักที่ริมทะเลสาบมรกต หลังจากต่อสู้อย่างดุเดือดถึงชั่วยามกว่า ฝ่ายไล่ล่าสังหารถึงพบว่าสตรีนางนั้น อ้อมอีกทางไปเปยเหลียงเสียแล้ว นึกอับอายพานโกรธ ประกาศว่าจะสังหารเผ่าเจ้าเล่ห์จนเหลือสตรีนางนั้นเพียงคนเดียว กำจัดบุรุษที่รบบนหลังม้าให้เฮียน ถึงตอนนั้นดูทีว่าเผ่านั้นจะพังอาจขึ้นกลางทะเลทรายอีกอย่างไร ขณะที่ทั้งสองฝ่ายจะเปลี่ยนจากการรบบนหลังม้ามาเป็นการรบภาคผืน เงาร่างสายหนึ่งผ่ากลางสมรภูมิเข้ามากระทันหัน กำลังพลและม้าของทั้งสองฝ่ายล้มคว่ำขมำหงาย ทั้งสองฝ่ายต่างมองหน้ากันเลิกลาก จากนั้นก็มองไปทางบุรุษที่ตัดเข้ามากลางสนามรบ บุรุษผู้นั้นคือสีเฟิ่งเหนียน เห็นเพียงเขางอเข่า มือข้างหนึ่งถือกระบี่ สองนิ้วของอีกมือยันที่ปลายแหลมกระบี่ ขวางตรงหน้าทรวงอก กระบี่ยาวเล่มนั้นเว้าเข้ามาเป็นรูปครึ่งวงกลม หลังจากฝุ่นตลบคลากลงสงบลงแล้ว กระบี่ยาวยังคงเว้างอเป็นวงโค้งมินเมอันตราย ไม่ได้ดีกลับเป็นเส้นตรง ทันใดนั้น เงาร่างสูงใหญ่ของโทป่าผูซ่าฉลับผ่านกลางรอยแยกของสมรภูมิ พุ่งชนสีเฟิ่งเหนียนที่ฝ่าเข้ามาคนแรกอย่างรุนแรงแข็งกร้าว สองนิ้วที่ยันตรงปลายกระบี่ของสีเฟิ่งเหนียน ไล่ไปตามตัวกระบี่ พลังปานหนาหนักไม่ซ่านจางโคจรก่อตัวขึ้น ผนวกกับสีเฟิ่งเหนียนกรอกเทกระแสปานของตนเองเข้าไป สุดท้ายก่อตัวเป็นลูกลมสายฟ้าม่วงและแปรปราบส่งเสียงดังเปรี้ยปลา เมื่อทั่วป่าผูซ่าซึ่งเปรียบเสมือนเนื้อร้ายก่อติดมาปรากฏตัวห่างออกไปห้าสิบกว่าก้าวตรงหน้า สีเฟิ่งเหนียนเปลอะฝุ่นดินแต่ไม่มีท่าทีอ่อนล้า ยิ้มเพียงเล็กน้อยไม่ล่าถอยแต่กลับขึ้นหน้า ถือกระบี่กลับหัวสำแดงหทัยอัศนี หนึ่งกระบี่นี้เปี่ยมท่าทีถือกระบี่กลับหัวอย่างเติ้งไท่เอ๋อ ยิ่งถึงพร้อมด้วยจิตวิญญาณหนึ่งดาบหทัยอัศนีของกู้เจี้ยนถัง ทั่วป่าผูซ่าซัดฝ่ามือ ปัดลูกอมสายฟ้าที่ลอยมาถึงตรงหน้าออก จากนั้นยื่นมือไปกดบนตัวกระบี่ ไม่ให้สภาวะการไต่ระดับสูงขึ้นไปอีก สีเฟิ่งเหนียงคลายมือปล่อยกระบี่ กระบี่ถูกปัดลอยกระเด็น ทั่วป่าผูซ่ารู้ดีว่าเป็นเพียงลูกเล่นตบตา หัวเตะใส่ลำคอสีเฟิ่งเหนียน ฝ่ายหลังงอศอกกันได้อย่างหวุดหวิด ดูแล้วทั่วป่าผูซ่าได้เปรียบ แต่เมื่อสองขาแตะพื้นแล้ว สีเฟิ่งเหนียนใช้มือซ้ายกำด้ามดาบที่แขวนตรงวางเอวขวา ดาบออกจากฝักเพียงครึ่งนิ้ว แสงจ้าพลันปะทุ ผู้ชุมมองกลางสมรภูมิ ถูกแสงจ้าสาดส่องจนสองตาเจ็บปวดแปลบ หลังจากหลับตาแล้วก็น้ำตาไหลไม่หยุด สีเฟิ่งเหนียนกำดาบแต่ไม่รีบชักดาบออก ขณะโถมพุ่งไปเบื้องหน้า แสงจ้าเจิดจรัสดังตะวันกลางฟ้า ค่อยๆหดหายไปทีละครึ่งนิ้ว ความเปลี่ยนแปลงนี้แม้ว่าซับซ้อนแต่เกิดขึ้นเพียงชั่วแวบ ทั่วป่าผูซ่ารีตา ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว เตรียมพร้อมรับมือสีเฟิ่งเหนียนที่ชักดาบออกมาทิ้งระยะห่างประมาณสิบก้าว ในที่สุดก็จะสำแดงหทัยอัศนีอันเลื่องชื่อของกู้เจี้ยนถังแล้วใช่หรือไม่ ส่วนลูกลมสายฟ้าที่ตบปัดออกไป ทั่วป่าผูซ่าไม่มองว่าเป็นการคุกคามแม้แต่น้อย เนื่องเพราะลูกกลมสายฟ้าหมุนช้า เชื่องช้าเกินไปแล้ว วรยุทธ์ทั่วลา หากว่าช้าไปเพียงนิดเดียว ต่อให้มีแรงคุกคามมหาศาล ก็ไร้ประโยชน์ สีเฟิ่งเหนียนถือดาบเสียงประสานต่อสู้ระยะประชิด เป็นไปตามที่ทั่วป่าผูซ่าคาดการว่าจะทิ้งระยะห่างสิบเก้า ทว่าทั่วป่าผูซ่าก็เดาพลาดไปจุดหนึ่ง หทัยอัศนีไม่ได้สำแดงเมื่อชักดาบแต่สำแดงเมื่อดาบเล่มนั้นกลับเข้าฝักอีกครั้งต่างหาก ระหว่างทั้งสองคน ปรากฏอัศนีจากพระสุธาฟาดเปรี้ยงเฉียบพลัน ต่อให้ร่างพลังเขตขั้นวัชระอย่างทั่วป่าผูซา ก็ไม่กล้าต้านทานอัศนีบาทสายนี้ สองฝ่ามือพลิกหงายกันกระแสพลังไปกว่าครึ่ง ร่างขยับไปด้านข้าง เสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าต่อเนื่อง ผู้คนที่อยู่รอบข้างถูกกระแสพลังแข็งกร้าวโจมตี ชั่วพริบตาลอยกระเด็นหวือขึ้นเหมือนต้นไม้ถูกกระชากจากพื้นดินด้วยแรงลมไปตกตุบอยู่ด้านหลัง ทั่วป่าผูซ่าหลังหลบเลี่ยงแล้ว กระแสปราณแผ่ซ่านหกร้อยลี้ เพื่อรับมือกระบวนท่าพิฆาตอันแท้จริงที่จะตามมาของสีเฟิ่งเหนียน เป็นไปตามคาด ตอนดาบเข้าฝักคือหทัยอัศนีของสีเฟิ่งเหนียน ดาบที่สองชักออกมาหมดสิ้น รุ้งขาววาบจ้าตา พุ่งวาบใส่หน้าทั่วป่าผูซา ทั่วป่าผูซ่าไม่ออมแรง เงื้อแขนทุบอักลง ไม่เพียงทำลายรุ่งขาวจนเป็นเศษซาก ยังโดนตัวดาบแคบเล่มนั้นด้วย ทั่วป่าผูซ่าเปลี่ยนถ่ายลมปราณเมื่อชั่วหนึ่งก้านธูปก่อนหน้า ช่วงที่พลังลมปราณแกร่งกล้าที่สุด คือตอนออกกำปั้นชกกระบี่เปล่งสำเนียง ที่สีเฟิ่งเหนียนยกขึ้นขวางตรงช่วงอก จนสีเฟิ่งเหนียนลอยกระเด็นผ่านกลางสมรภูมิของสองกลุ่มอิทธิพลสี่อี ตอนนั้นแม้ว่าพลังจะหดลง แต่ทำลายรุ่งขาวสายนี้นับว่ายังมีพลังเหลือเฟือถมเท สีเฟิ่งเหนียนใช้กระแสชะตาแทบสิ้น จึงรีบถลาถอยหลังเพื่อเปลี่ยนถ่ายลมปราณ ทั่วป่าผูซ่ายิ้มเย็นชา เขาในเลยจะให้โอกาสสีเฟิ่งเหนียนเปลี่ยนถ่ายลมปราณได้อย่างราบรื่น ฉวยโอกาสนี้ สาวเท้ายาวไปเบื้องหน้า สองกำปั้นทุบกระหน่ำลงรุนแรง แม้ว่าเหลือพลังปราณเพียงสามส่วน แต่หากถูกสองกำปั้นนี้ทุบเข้า สีเฟิ่งเหนียนเป็นได้กระอักโลหิตแน่ ทันใดนั้น ลูกลมสายฟ้าม่วงที่ทั่วป่าผูซ่าติว่าเชื่องช้า จู่ๆก็ปะทุความเร็วอันน่าตื่นตะลึง พุ่งกระแทกชนแผ่นหลังของเขา สองกำปั้นที่ทุบใส่สีเฟิ่งเหนียนพลาดเป้า สองหมัดกระทบกันเอง กระแสปราณปะทุระเบิด สายตาทั่วป่าผูซ่าดุดัน ตวาดเดือดดาล พยายามยืนมั่น สองขาจมลึกสู่ผืนดิน โน้มตัวไปเบื้องหน้า คล้ายคนหลังค่อม เพื่อลดแรงกระแทก แผ่นหลังของทั่วป่าผูซ่า เหมือนมีดอกบัวม่วงทองสูงสองจ้างผลิบานสะพัง โลหิตผุดซึมที่มุมปากสีเฟิ่งเหนียน พึมพำเสียงเบาว่า คืนทิน กระบี่ยาวที่หลุดไปจากมือของสีเฟิ่งเหนียน เหมือนถูกชักนำด้วยกระแสปราณขณะสีเฟิ่งเหนียนเปลี่ยนถ่ายลมปราณ ทะยานกลับเข้าฝักเอง บัดนี้กระบี่เปล่งสำเนียงอยู่ในฝัก ส่งเสียงลั่นละงมดุจเสียงสุดท้ายของจักจั่นฤดูสารท เสียงแหลมสูงกลางโลกา และคล้ายคนชราในบ้านปลาย จากบ้านเกิดมาหลายปี คิดแต่เพียงว่าจะกลับไปตายที่บ้านเกิด พันกว่าคนบนสมรภูมิต่างอุดหู ย่อบตัวลงกับพื้น แต่ไม่อาจลดทอนความเจ็บปวดรุนแรงเหมือนเข็มเล็กทิ่มแทงแก้วหู ทั่วป่าผูซ่าลอบกลืนโลหิตสดลงคอ สีหน้าไร้อารมณ์ จ้องมองสีเฟิ่งเหนียน เขาไม่ได้ประหลาดใจต่อกระบวนท่าใหม่ และไม่ได้อับอายพลานโกรธที่ตนเองตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ เข็นฆ่ากันมาตลอดทาง ทุกครั้งที่สีเฟิ่งเหนียน ซึ่งกระแสปราณและร่างพลังด้อยกว่าหนึ่งขั้นจะเปลี่ยนถ่ายลมปราณ มักสำแดงวิชาเคล็ดลับก้นหีบออกมาสองสามอย่าง เพื่อดึงระยะห่างออกไปไกล ให้มีเวลาหายใจหายคอเพียงพอ และทุกครั้ง ทั่วป่าผูซ่าคิดว่าคงเป็นการสำแดงวิชาเคล็ดลับก้นหีบครั้งสุดท้ายของสีเฟิ่งเหนียนแล้ว แต่ที่ไหนได้ เจ้าหมอนั่นกลับหาทางออกให้ตนเองผ่านพ้นอุปสรรคในสถานการณ์คับขันนั้นได้ ยามรุ่งอรุณ จุดดำจุดหนึ่งห่อตะบึงอย่างบ้าคลั่งบนยอดสันเขาขาวโพลนด้วยหิมะ ประดุจเมล็ดผักกาดวางแปะบนมหาสมุทรหิมะอันกว้างใหญ่ไพศาล สีเฟิ่งเหนียนสะพายกระบี่พกดาบ หยุดชะงักท่าร่างกระทันหัน ก่อนย่อตัวลง เงยหน้ามองไปที่ไกลกว่านั้น แล้วกอบหิมะยังขอไปทีขึ้นมาหนึ่งกำ เช็ดถูใบหน้าเปะปะ ฝ่ามือลูบสัมผัสตอนหนวดที่ใต้คาง ลังเลไปครู่หนึ่ง ชักดาบแคบน้ำว่าเสียงประสานเล่มนั้นออกมาเสียเลย สีเฟิ่งเหนียนเอียงศีรษะ ใช้คมดาบโกนหนวด บัดนี้ต่างจากช่วงสี่ห้าวันแรกที่ต่อสู้ไปล่าถอยไป นับตั้งแต่ต่อสู้กลางดึกของวันก่อน สถานการณ์ของเขาและทั่วป๋าผูซ่าก็พลิกผัน หนึ่งวันสองคืน ประมือกันหกครั้ง ทั่วป๋าผูซ่าเป็นฝ่ายล่าถอยสี่ครั้ง ไม่ได้ตอบโต้กันไปมาเหมือนตอนแรก ตอนนี้หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจู่โจมไร้ผลก็เลือกล่าถอย ไม่เรียกร้องให้ต่อสู้พัวพัน แต่พยายามจู่โจมถึงขั้นเอาชีวิตในคราวเดียว หลังจากรับบาตรจากหลวงจีน้ำแกงไก่ สีเฟิ่งเหนียนรอทั่วป่าผูซ่าอยู่ในเมืองของสีอี เพราะต้องการให้ทั่วป่าผูซ่าโจมตีอย่างดุดันรุนแรง เพื่อหล่อหลอมตัวอ่อนกระบี่ หลังจากเขาดูดซับกระแสชะตานั้นแล้ว ทั้งทั่วป่าผูซ่าและสีเฟิ่งเหนียนต่างได้ทั้งคู่ แต่เด่นชัดว่าสีเฟิ่งเหนียนมีแนวโน้มหาจุดอ่อนเพื่อเล่นงานกลับได้มากกว่า หลังจากทั่วป่าผูซ่าดักซุ่มโจมตีแล้วไม่ประสบผลสำเร็จ ก็ถูกสีเฟิ่งเหนียนไล่ล่าสังหารเป็นระยะทางถึงสองร้อยกว่าลี้ จนทั้งสองทยอยมาถึงยอดเขาหิมะแห่งนี้ ในการต่อสู้ถึงขั้นเป็นตายครั้งหนึ่ง ทั้งคู่มันทำข้อตกลงกัน ฝ่ายล่าถอยไม่เก็บงำกระแสปราณทั้งหมด แต่เหลือร่องรอยสายหนึ่งให้อีกฝ่ายไล่ล่าได้ เด่นชัดว่าทั่วป่าผูซาทิ้งร่องรอยให้สีเฟิ่งเหนียนรู้ว่ามารออยู่บนยอดเขาแห่งนี้ แต่จะอยู่ที่ใด และเมื่อใดจะสำแดงกระบวนท่าพิฆาต ก็ไม่อาจทราบได้แล้ว สีเฟิ่งเหนียนโกนหนวดแล้วเสร็จ เสียบดาบกลับเข้าฝัก ก่อนลุกขึ้นก็คว้าหิมะมากำหนึ่งยัดเข้าปาก ให้มันค่อยๆละลายลงสู่ลำคอ เขายืนตัวตรง เอื้อมมือข้างหนึ่งไปจัดกระบี่ที่สะพายอยู่ด้านหลัง อีกมือกดด้ามดาบแล้วเงยหน้ามองไป ทันใดนั้น หิมะถล่มไหลกรูลงมา สถานการณ์ใหญ่โตขึ้นทุกที เด่นชัดว่าเป็นฝีมือทั่วป่าผูซา สีเฟิ่งเหนียนมั่นใจ ว่าทั่วป่าผูซ่าซ่อนตัวอยู่กลางหิมะที่ไหลลื่นกระหน่ำลงมา เขาหลับตาลง สี่นิ้วกำด้ามดาบ นิ้วหัวแม่มือยันบนโกลงดาบ อยู่ในท่าดันดาบออกจากฝัก มวลหิมะขนาดมหึมาถล่มจากยอดเขา จากนั้นแยกออกเป็นสองสายข้างซ้ายและข้างขวาของสีเฟิ่งเหนียน ตัวเขาเปรียบดังตอหม้อกลางน้ำ ยืนตระหง่านไม่ขยับเขยื้อน ทวนยาวเย็นเฉียบเป็นน้ำแข็งและเปี่ยมล้นกระแสปราณ ทิ่มแทงใส่หัวใจสีเฟิ่งเหนียนอย่างรวดเร็วปานสายรุ้งว่าผ่าน สีเฟิ่งเหนียนดันดาบออกจากฝัก ทวนยาวและทั่วป๋าผูซ่าผู้ถือทวนเฉียดไหลผ่านไปในชั่วพริบตา สีเฟิ่งเหนียนหมุนตัวเส้นบางระหว่างความเป็นความตาย เขาไม่ได้นึกหวาดหวั่น มีเพียงนึกเสียดาย หากทั่วป๋าผูซ่าเลือกตัดสินแพ้ชนะที่นี่ สีเฟิ่งเหนียนก็มั่นใจว่ามีวิธีสะกดอาการบาดเจ็บสาหัสไว้ชั่วคราวแต่ฟันแขนข้างหนึ่งของอีกฝ่ายให้ขาดได้ แต่ทั่วป๋าผูซ่าละทิ้งสมรภูมินี้ไป ยอมให้ดาบเสียงประสานเฉือนฟันแผ่นหลังเป็นรอยโลหิต หิมะถล่มผ่านพ้น สีเฟิ่งเหนียนนั่งขัดสมาธิบนพื้น อ้าปากหอบหายใจ เชื่อว่าทั่วป๋าผูซ่าก็รักษาอาการบาดเจ็บอยู่ตรงเชิงเขาเช่นกัน ตอนนี้ทั้งคู่ไม่แข่งขันว่าผู้ใดเปลี่ยนถ่ายลมปราณได้เร็วกว่ากัน แต่รบเร็วจบเร็ว ต่อสู้เพียงกระบวนท่าเดียวตัดสินเป็นตาย สีเฟิ่งเหนียนนอนบนพื้นหิมะอย่างเกียจคร้าน จ้องมองท้องฟ้าเอ่ยพึมพำว่า ชีวิตมนุษย์เงียบเหงาโดดเดี่ยว เหมือนหิมะถล่มครั้งใหญ่ แม่น้ำสายใหญ่ไหลผ่านหุบเขา ตัดผ่านแนวเขาที่ทอดตัวยาวสามพันลี้ สุดท้ายไหลรี่สู่สมุทรที่หนันเศร้า ขณะที่สีเฟิ่งเหนียนนั่งกวักน้ำดื่มตรงริมฝั่ง ก็ถูกหนึ่งดัชนีของทั่วป่าปูซ่าจู่โจมใส่หน้าผาก ร่างร่วงตกลงน้ำกระบี่เหินสิบสองเล่มที่ทะยานออกจากชายแขนเสื้อของสีเฟิ่งเหนียน มีหกเล่มที่ห่างไปเพียงครึ่งนิ้วก็จะปักใส่ขมับเบ้าตาและหัวใจของทั่วป่าผูซาแต่ก็ทำไม่สำเร็จ ทั่วป่าผูซ่าระดมชกหมัดใส่พื้นน้ำอย่างบ้าคลั่ง จ้องสีเฟิ่งเหนียนที่ไม่อาจกระโดดปราดขึ้นจากน้ำ แล้วรัวกำปั้นใส่แม่น้ำอีกครั้ง พยายามให้สีเฟิ่งเหนียนสะเทือนและขาดใจตายที่ก้นแม่น้ำทั่วป่าผูซ่าไล่ชกไล่ตามอยู่เหนือน้ำเช่นนี้เป็นทางยาวถึงร้อยยี่สิบลี้ สุดท้ายทั่วป่าผูซ่าที่ฝืนโคจรย้อนทวนลมปราณ ไม่เพียงสองแขนลู่ตกลง โลหิตยังผุดซึมออกจากจมูกและรูหู เห็นแล้วน่าสะพรึงขวัญอย่างยิ่ง เมื่อสีเฟิ่งเหนียนเหมือนซากศพลอยขึ้นบนผิวน้ำทั่วป่าผูซ่าที่ไม่อาจขยับสองแขนแล้ว ได้แต่ใช้ขากระทืบลง รู้ทั้งรู้ว่าฝ่าเท้าจะย่ำถูกกระบี่เหินที่สีเฟิ่งเหนียนควบคุมด้วยเจ็ดกระบี่ จะถูกแทงทะลุหลังเท้า ทั่วป่าผูซ่ายังคงไม่ลังเล สีเฟิ่งเหนียนถูกย่ำกลางอก ร่างจมลงสู่ดินโคลนก้นแม่น้ำอีกครั้ง ไม่ทราบเพราะเหตุใด หลังจากนั้นทั่วป่าผูซ่าก็หาศพของสีเฟิ่งเหนียนไม่พบ และไม่ได้ร่องรอยของกระแสปราณที่หลงเหลือ เหมือนว่าฟานอ๋องหนุ่มผู้นี้ระเหิดหายตัวไปแล้ว จากนั้นลัดเลาะไปตามริมน้ำ ตามหาอยู่ทั้งคืนแต่ไร้ผล ทั่วป่าผูซ่าตัดสินใจว่าจะกลับไปยังชายแดนระหว่างเปยเหลียงและเปยมัง แต่ช่วงฟ้าสางในวันนั้นเอง เขาก็เห็นฟานอ๋องหนุ่มที่ไม่ยอมไปรายงานตัวกับยมบาลแต่โดยดี ค่อยๆเดินขึ้นจากริมน้ำฝั่งหนึ่ง กระบี่ที่สะพายด้านหลังของสีเฟิ่งเหนียนหายไปโดยไร้ร่องรอยแล้ว ปากคาบฝักดาบ ถือดาบด้วยสองมือ ทั้งคู่ไม่ได้ลงมือกันกลางน้ำ แต่เดินอ้อยอิงขึ้นไปยังต้นน้ำ สีเฟิงเหนียนกำลังฟื้นฟูพลังชีวิต ส่วนทั่วป่าผูซ่ากำลังขยายโอกาสชนะ ไล่ล่าสังหารกันเกือบสิบวัน ทั้งสองฝ่ายย้ายสนามประลองพันลี กลางม่านรัตติกาล ฝนเทกระหน่ำยากพบเห็นในแดนสี่อี ในที่สุดก็มาถึงการต่อสู้ครั้งสุดท้าย ปะทะอย่างเรียบง่ายถึงที่สุด เหมือนการบุกประชิดตัวของทัพม้าเปยเหลียงและเปยหมั่ง ไร้ซึ่งลูกเล่นลีลาใดๆ สีเฟิงเหนียนถือดาบด้วยสองมือ ทะลวงแทงช่องท้องทั่วป่าผูซา ทั่วป่าผูซ่าถลาถอยหลัง พร้อมรัวหมัดชกใส่หน้าผากสีเฟิงเหนียน สุดท้ายสีเฟิงเหนียนเป็นฝ่ายคลายดาบในมือ จากตอนแรกห้านิ้วกำดาบ เปลี่ยนเป็นสองนิ้วคีบดาบ สุดท้ายพลิกดาบด้วยนิ้วเดียว เมื่อปลายดาบออกจากมือโดยสิ้นเชิงแล้ว ทั่วป่าผูซ่าที่ถูกดาบทะลวงช่องท้องก็กระเด็นวืดถอยหลังอย่างแรง สีเฟิงเหนียนผมเผ้ากระเซิงก็ล้มหงายตึงไปด้านหลัง ทั่วป่าผูซ่านอนจมกองโคลน เอื้อมมือที่สั่นเทาออก เมื่อเอื้อมไม่ถึงด้ามดาบ จึงกำตัวดาบและคมดาบ ก่อนชักดาบออกจากช่องท้อง ส่วนอีกมือก็ยันตัวขึ้นนั่งอย่างยากลำบาก สีเฟิงเหนียนยังคงไม่ขยับแม้แต่น้อย ทั่วป่าผูซ่าดังปลดภาระหนักอึง ยิ้มยิ้มก่อนไอเป็นเลือด จ้องมองดาบในมือ น่าเสียดาย ก่อนเงยหน้าขวับ สองตาเบิกโพลง ตกตะลึงอึ้งงัน ใบหน้าเต็มไปด้วยความขมขื่น หนึ่งกระบี่ทะยานตัดผ่านม่านพิดุลมาถึง เป็นกระบี่เปล่งสำเนียงเล่มนั้น จนวินาทีนี้ ทั่วป่าผูซ่าถึงกระจ่างแจ้งว่ากระบี่ที่หายไป อันที่จริงกำลังรอคอยช่วงเวลานี้อย่างอดทน รอจังหวะที่ทั่วป่าผูซ่าอย่างเขาดูเหมือนจะชนะเล็กน้อย จะกระทำได้ถึงขั้นนี้ ทั้งเวลาและสถานที่ต้องไม่คลาดเคลื่อนแม้แต่นิดเดียว เพื่อสร้างกับดักนี้ สีเฟิงเหนียนต้องเสี่ยงอันตรายครั้งใหญ่ แบ่งเจตกระแสไปผูกกับตัวกระบี่ที่อยู่ไกลถึงขอบฟ้า ก่อนออกดาบสู้สุดชีวิต จากนั้นชักนำกระบี่ให้ทะยานมาพิฆาตสังหารทั่วป่าผูซ่าอย่างแม่นยำไม่ขาดไม่เกินไปแม้แต่ก้าวเดียว เล่าขานว่า ตอนนั้นมนุษย์วิลาของหลีหยางก็มอดม้วยด้วยวิธีแบบนี้ ทั่วป่าผูซ่าถอนหายใจแผ่วเบา เดิมทีขอเพียงมีเวลาให้เขาอีกชั่วครึ่งก้านธูปเขาย่อมจัดการสีเฟิงเหนียนได้อย่างสบาย เขาไม่ได้เสียใจหนัก เพียงแต่เสียดายและรู้สึกคับข้องใจ ไม่ทันจริงๆหรือ ไม่ทันแล้ว นึกไม่ถึงว่าทั่วป่าผูซ่าก็มีวันที่ต้องฝากความหวังไว้กับผู้อื่น เขาหลับตาลง ทันใดนั้น ชายชราผมเผ้าขาวโพลนราวหิมะก็มาหยุดตรงหน้าทั่วป่าผูซา ยื่นเพียงนิ้วเดียวออกก็กันกระบี่เปล่งสำเนียงไว้ได้ กระบี่เหินที่ไม่อาจเด็ดหัวทั่วป่าผูซา ส่งเสียงลั่นดังงมอย่างเศร้าระทมเหลือแสน สีเฟิงเหนียนนอนหงายบนกองโคลน ดำรงสติกระจ่างแจ้ง พอจะคาดเดาสถานะของชายชราได้ เป็นหลีมี่ปี้เสนาบดีเงา ผู้ก่อตั้งภูตแดงชาติของเปยมัง หลี่มี่ปี้ยิ้มเล็กน้อย กล่าวว่า เพิ่งทราบว่าเพื่อกันหลิวเหยียนปิงและฐานไถผิงจริง ทำให้ข้าต้องมาที่นี่ก่อน ต้องเสียยอดฝีมือไปหกสิบกว่าคน ยุทธภพของเปยมัง ในภายภาคหน้าไม่อาจเรียกว่ายุทธภพแล้ว ชายชราเอ่ยวาจาทักทายไม่ร้อนไม่หนาว พลางสำแดงพลังฝีมือไม่หยุด หลังจากกำจัดกระบี่เหินเล่มนั้นแล้ว ท่ามกลางฝนตกกระหน่ำเท ก็พุ่งใส่สีเฟิ่งเหนียน พลางหัวร่อลั่น เจ้านับว่าพ่ายแพ้แต่มีเกียรติ ยิ่งกว่านั้นแค่พ่ายแพ้ต่อลิขิตสวรรค์เท่านั้น เกินครึ่งสีเซียวย่อมไม่โทษเจ้า ตอนนี้เอง มีหยดน้ำสาดกระเซ็นใส่ข้างหูสีเฟิ่งเหนียน กล่องกระบี่สีม่วง ร่วงตกลงมาอย่างหนักหน่วงอยู่ใกล้ๆตัวเขา สตรีที่เหินกระบี่ถึงหกพันลี้ ในที่สุดก็เร่งรุดมาถึง กลับไม่มองสีเฟิ่งเหนียนสักปราด นางเพียงเอ่ยเสียงทุ้มว่า ห้ามตาย